จำคำพูดของพี่แขกไว้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พรรคเพื่อไทยทำตอนเลือกตั้ง 66 พรรคส้มพวกจะทำเหมือนพรรคเพื่อไทยทุกอย่างในการเลือกตั้งปี 70 จำคำพูดของพี่แขกไว้ พวกจะหาเสียงแลนสไลด์เหมือนพรรคเพื่อไทยด้วย ตอนปี 66 พวกด่าพรรคเพื่อไทยเรื่องแลนสไลด์ปี 70 พวก เราจะแลนสไลด์เราจะแลนสไลด์เพราะเราไม่ต้องการไปจับมือกับอีพวกพรรคเผด็จการพรรคนั่งร้านเผด็จการจำไว้ว่าปี 2570 พรรคส้มจะทำทุกอย่างเหมือนพรรคเพื่อไทยในปี 66 และจะทำทุกอย่างในสิ่งที่เคยด่าพรรคเพื่อไทยเอาไว้ จำไว้จะชี้หน้าขีดกากบาทหน้าผากมึงไว้ทุกคนค่ะ
เหมือนอีกอย่างหนึ่งด้วย เหมือนอีกอย่างหนึ่งด้วยปี70น่ะพรรคส้มจะตบัดสัตว์แล้วก็จะอยากร่วมรัฐบาลกับแบบพรรคที่เคยเป็นองคาพยพเผด็จการมาก่อน
แล้วมันจะส่งแคนดิเดต3คนด้วยรู้ป่ะ
ถูกไหม อ่าใช่
อีส้มจะทำนายกกล่องสุ่มออกมาด้วย
Wow.
พูดเนี่ยพวกละอายแก่ใจบ้างไหมว่าตอนนั้นด่าพรรคเพื่อไทยว่าอะไรบ้างแล้วที่บอกว่า ต่อไปเนี้ยพรรคอื่นไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ร่วมรัฐบาลกับเราแล้วนะดิฉันก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะว่าพรรคส้มจะจับมือกับพรรคอะไรบ้าง อยากเห็นนะว่าคราวหน้าพรรคส้มจับมือกับภูมิใจไทยจับมือกับพลังประชารัฐจับมือกับรวมไทยสร้างชาติจับมือกับทุกพรรคแล้ววันนั้นพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นฝ่ายค้านอยากเห็นเหมือนกันค่ะ
ก็นี่ไงเขาก็จะตบัดสัตว์ตามพรรคเพื่อไทยด้วย <laughs> จะไปจับมือกับองคาพยพเผด็จการหมดเลย
คืออีพรรคสนจน